สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Garage จรัญสามสี่นะครับวันนี้นะครับลูกค้า Zoomer-X นะครับผมมาเปลี่ยนนะครับผมมือเบรกนะครับผม ซี เอ็น ซี นะครับปรับระดับ หก ระดับนะครับของงานปีรัญญานะครับตรงรุ่นนะครับผมใส่แล้วตรงรุ่นแน่นอนนะบีบจึกจึกจึกเลยนะฮะกับปลอกแฮนด์ Daytona Tapered นะครับผมเป็นตัว เอส พี นะครับผมบอกเลยว่าหนึบมือนุ่มมือนะฮะจับแล้วรู้สึกถึง layer ที่มีความแตกต่างจากชิ้นงานนะฮะอีกครั้งนะฮะก็มีเปลี่ยน ในเรื่องของโช้คหลังด้วยนะครับเป็นโช้ค วาย เอส เอส นะครับผมเป็นตัวสเปคประหยัดนะครับผมที่สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ทนทานนะฮะราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมตัวตรงรุ่นนะฮะผม Zoomer-X นั่นเองนะก็กำลังประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้ลูกค้าก็มาจัดนะครับผมแล้วเน้นวิ่งงานนะครับผมใช้การใช้งานแบบ suspension นะครับที่เดินทางนะครับผมใช้งานขี่ขับขี่ในเมือง อีกทั้งลูกค้าก็เปลี่ยนกระจกหลบจ่าหมาเหงานะครับผมเป็นกระจกทรงเดิมนะครับผมของเดิมเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าเราเปลี่ยนใหม่นะครับผมให้มันสั้นลงนะฮะขี่มุดในเมืองง่ายขึ้นนั่นเองนะดูครับระยะสั้นนะราคาไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ Zoomer-X แล้วมีอะไรแต่งนิดหน่อยนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะใครที่สนใจก็สามารถมาทักสอบถามในแฟนเพจได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวคันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะคืนลูกค้าแล้วนะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะต้นไป